สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ซีทุกคนทุกท่านครับคลิปต่อจากคลิปนั้นนะครับ ลุงดำก็จะพาจันเจ้าไปรออยู่หน้าบ้านก่อนนะครับ แล้วก็พ่อเลินก็จะอาบน้ำให้หมูอ้วนของเรานะครับ เพราะว่าจะเดินออกไปพร้อมกันนะครับ วันนี้ครับ นอนลง ออกง่ายๆอ้วน นอนแล้วนอนแล้ว อ้วนนอนแล้วครับอ้วนนอนแล้วครับ อ้วนนอนแล้วครับผม ดูครับแม่แม่ครับ โอ้โหหล่อมากครับ ขัดครับขัดครับไปเล่น ก็เลยพาเล่นโคลนไม้ช่วงบ่ายๆก็ต้องขัดออกนะครับ โอ้โห สุดหล่อของเรา ใครอึงลึงเลยนางทานี่ ใครอึงลึงใครอึงลึง ใครอึงลึงใครอึงลึง <laughs> ไปดูครับแม่แม่โอ้โห ท้องใหญ่มากครับคอก็ใหญ่ครับ หน้าก็ใหญ่ครับ
โอ้โห เอ้ยมาเก็บไม้ออก เอามาเอาไปกวาด มาเร็ว
ปึ๊บขัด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  ขัดขัดขัด <laughs> ก็จะขัดหมดตัวนะครับเขาทำเอาเล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับผมเพราะว่า น้องดาวตัวใหญ่มาก ตัวอ้วนตัวอ้วนตัวเล็กตัวน้อย <laughs> คือทานังเลย สบายชิวๆครับกินต้นไผ่สบายครับ โอ้ย กินต้นไผ่สบายครับผมนี่ พ่อก็อาบน้ำไปครับ ผมก็จะกินครับ
เอาถึงเลยไปว่าอยู่กัน ไหน
หนึ่ง อ๋อขัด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  ดูดูดู โปสวด นี่ โอ้โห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  คนไรหล่อแท้ แม่แป้งกินจนหมดแล้วนะครับ ต้นไผ่นะครับ
เอา
โอ้โอ้ตดตดตดโอ้ตด <laughs> ตดครับตด
เอ๊ะ
นี่
เก็บย้อนไปในนั้นเก็บย้อนไปในนั้นเถอะ
โยนไปเลิกๆ โอ้โหมีความสุขครับมีพ่ออาบน้ำให้ครับ อาบแป๊บเดียวเห็นไหมดำอีกแล้วน้องดาวนะขัดแป๊บๆผิวดำแล้วครับแม่
มามา มา มามามา
โอ้โหผิวดำมากนะแม่ ดู ผิวดำจริงๆ
ลุกขึ้น
อ่ะลุกแล้วอ้วน
ลุก
ลุกหนึ่งของค่ำโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ก็สิลุกได้โอ้โหโอ้เซ่เซ่เซ่ เออ ลุกได้แล้ว เอา พ่อก็ขัดไปผมก็จะกินไปครับ เฮ้ย อร่อยอร่อยอร่อย
เฮ้ยหมุนนะถอย ถอยถอยถอย ถอยถอยขึ้นได้ไหมข้างนอกข้างนอกฟังจะไปที่เมืองสั้นเอาไปที่เมืองนอก มาสั่งกระซอยใส่รถไฟ หมุนนะ
หมุนครับหมุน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 
เฮ้ยเฮ้ยฮะ ฮะ
คือพ่อให้แล้วบัดนี้คือพ่อให้แล้ว <laughs> โอ้โห ห้ามรอไม่เป็นสองรองใครนะครับหมูอ้วนนะครับ
อะไรนะ
เดี๋ยว มา
ผมไม่ได้ดอกพวกจะซื้อผ้าเอา
เดี๋ยวมาไปขาด
ขาดมาไปเก็บใหม่
เก็บออกมาเอาไปทิ้ง ในหัวบ่สั่งเก็บใส่รถใส่เฮาตอน
แล้วครับไปแล้วครับ
เดี๋ยวได้ จีบกลับมาไว้ก่อน มาวางไว้
ถึงเวลาจะออกแล้วนะครับผม
ที่มาไว้กัน
ให้เวลาจะออกแล้วนะครับโอ้ ตะกล้องลงก่อนโอ้ยโอ้ย โอ้ยจืนเบิดครับโอ้ลมลม ตะกล้องหรือสิลม ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับแม่ๆ ต่อไป ก็จะ น้องดาวก็จะไปเดินกับแม่แป้งนะครับนู้นน้องจันเจ้าอยู่นู่นครับให้ดูเบื้องหลังนะครับ การกว่าเราจะได้ออกไปเดินออกกำลังกายกันนะครับ ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับแม่ๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับ บ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วครับจะไปแล้วน้องอ้วนนะครับพอเดินขึ้นคอแล้วอุ๊บ โอ้ยหล่อมากครับ จะไปแล้วครับจะไปแล้วโอ้ยดำมากส่วนจันเจ้ากับ แม่แป้งก็กำลังมานะครับผมกำลังมาครับ โอ้ยโอ้โหดึงแม่ไม่แคร์เชือกตำนานเก่ามาอีกแล้วครับ <laughs> บ๊ายบาย